วันนี้จะมาเริ่มต้นอัปเดตสัญญาที่สามขีดสี่กันนะครับเนี่ยครับจุดเริ่มต้นก็จะอยู่ตรงนี้นะครับทุกท่าน ตอนนี้ก็เริ่มทำ barrier ข้างบนแล้วครับเห็นไหมครับตอนนี้เริ่มทำได้เยอะอยู่เหมือนกันครับทุกท่าน จะสังเกตเห็นว่า ขั้นตอนของสัญญาที่สามขีดสี่ตอนนี้นะครับช่วงนี้ยาวไปจนถึงสถานีโคกวดเนี่ยตอนนี้ ทยอยทำ barrier ได้เยอะแล้วครับทุกท่าน ซึ่งตอนนี้นะครับเท่าที่สังเกตนะครับตัว span เนี่ยต่อจนเกือบจะถึง สะพานถนนนะครับที่จะข้ามถนนโคกวดขามทะเลสอเลยครับทุกท่าน เห็นไหมครับก็คือเลยสถานีโคกวดไปแล้วนะครับ ซึ่งระยะทางจากจุดเริ่มต้นนะครับมาถึง ตรงบริเวณสถานีโคกวดนี่ก็ประมาณเกือบเกือบสองกิโลเมตรกว่าๆเลยครับทุกท่านเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็คือ span ก็เรียงยาวนะครับทางผู้รับเหมาเองก็ กำลังทยอยทำ barrier แล้วก็ในอนาคตก็จะทำนั่งร้านใต้เสาและรั้วสีขาวต่อไปครับทุกท่าน จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ก็ต่อโครงสร้างได้ยาวพอสมควรนะครับสำหรับสามขีดสี่ในช่วงแรกตรงนี้นะครับ ตรงบริเวณที่เราวิ่งเข้าตรงนี้นะครับที่มีรถไฟ ขนปูนจอดอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสถานีโคกวดนะครับทุกท่าน โดยรถที่ผมขี่ตอนนี้ก็จะเป็นขบวนรถเร็วนะครับที่หนึ่งสามหกนะครับรถไม่ได้จอดนะครับก็จะผ่านสถานีโคกวดเลยครับทุกท่าน หลังจากนี้ก็จะผ่านสถานีโคกวด ไปแล้วนะครับแล้วก็ตรงบริเวณข้างหน้าที่ทุกท่านเห็นตรงนั้นก็จะเป็น ตัว launcher นะครับที่ต่อ span อยู่ข้างหน้าตรงนั้นนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะถึงชุดโครงสร้างแบบคานยื่นสมดุลแล้วนะครับที่จะใช้ในการก่อสร้างเพื่อข้ามตัวสะพานถนนโคกวดขามทะเลสอนะครับนี่ครับตอนนี้ก็กำลังทยอยหล่อเพิ่มขนาดความยาวแล้วครับ พอข้ามถนนโคกวดขามทะเลสอมาแล้วนะครับตอนนี้ก็จะเหลือเสาที่ยังไม่หล่ออีกประมาณสิบเสานะครับ โดยจะเหลือเป็นข้อสุดท้ายนะครับอีกประมาณหกเสานะครับแล้วก็ เหลืออีกหลายข้อก็ ประมาณสี่เสาด้วยกันนะครับผมเข้าใจว่า ตรงบริเวณนี้นะครับถ้าอย่างเร็วสุดนะครับก็ประมาณสัก ปลายเดือนพฤศจิกาก็น่าจะหล่อเสร็จหมดนะครับ หรือว่าถ้าช้าสุดก็อาจจะประมาณสักเดือนธันวานะครับหรือเผลอๆอาจจะเร็วกว่านั้นด้วยครับเนี่ยครับ เพราะว่าส่วนมากก็จะเหลือแค่ข้อสุดท้ายซะ เยอะนะครับส่วนที่เหลืออีกประมาณสองข้อนะครับก็จะเหลืออีกประมาณแค่สี่เสานะครับ เดี๋ยวผู้รับเหมาทำแป๊บเดียวก็น่าจะเสร็จแล้วครับไม่น่าจะนานนะครับขอแค่ว่า คนงานพร้อมนะครับชุดโครงสร้างพร้อมนะฮะแล้วก็ปูนก็พร้อมนะครับแป๊บเดียวนะครับเทลงบล็อกแบบแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ขึ้นรูปได้นะครับทุกท่าน ตอนนี้นะครับ launcher ข้างหน้าก็กำลังจะต่อ span มาแล้วทุกท่านนะครับโดยในทิศทางที่จะเดินทางไปที่ สถานีโคกกวดเลยครับทุกท่านเห็นไหมฮะก็จะไปสิ้นสุดกันอยู่ตรงหน้าสะพานถนนโคกกวดขามทะเลสอพอดีนะครับ เนี่ยครับซึ่งตอนนี้นะครับก็ต่อได้แล้วนะครับทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด span นะครับส่วน span ที่ยี่สิบแปดตอนนี้ก็กำลังจะวางลงนะครับทุกท่าน ถ้ายี่สิบแปดก็ตอนนี้ก็ระยะทางก็ประมาณเกือบเกือบเจ็ดร้อยกว่าเมตรแล้วครับเกือบเกือบแปดร้อยแล้วครับเนี่ยครับก็ถือว่ากำลังทยอยมีความคืบหน้าเข้ามาเรื่อยๆแล้วครับทุกท่าน แล้วหลังจากนี้นะครับก็จะ เป็นระดับดินแล้วครับทุกท่านเส้นทางรถไฟความเร็วสูงก็กำลังลดระดับลงนะครับเนี่ยครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าช่วงที่เริ่มต่อช่วงแรกตอนนี้ก็ มี barrier ขึ้นแล้วนะครับเห็นไหมครับตอนนี้กำลังสร้าง barrier ไว้แล้วนะครับ พอมาถึงทางระดับดินนะครับเห็นไหมครับจะสังเกตเห็นว่าร่องน้ำตอนนี้นะครับทำมาถึงตรงบริเวณยกระดับแล้วครับจากที่มาเดือนที่แล้วก็ยังดำเนินการอยู่นะครับเห็นไหมครับตอนนี้ก็ ดำเนินการมาถึงตรงเส้นทางยกระดับแล้วครับทุกท่านแล้วก็ข้างบนก็ กำลังเทชั้นหินลงมานะครับ ตอนนี้นะครับเท่าที่สังเกตก็จะสังเกตเห็นว่าผู้รับเหมาเนี่ยเริ่มเทชั้นหิน มาแล้วครับก็จะเทอย่างนี้นะครับยาวไปจนถึงตรงสะพานถนนหมายเลขสองเก้าศูนย์นะครับซึ่งจะเป็นสะพานถนน ทางเลี่ยงเมืองนะครับก็จะอยู่ข้างหน้าหลังจากนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น วงแหวนเลี่ยงเมืองของนครราชสีมานะครับทุกท่านถนนหมายเลขสองเก้าศูนย์นะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ความคืบหน้าของเส้นทางรถไฟความเร็วช่วงนี้ก็เริ่มมีชั้นหินมาถึง ตรงนี้แล้วครับเห็นไหมครับตรงบริเวณข้างๆสะพานตรงนี้พอดีครับทุกท่าน ความคืบหน้าช่วงจากเลยสะพานไปนะครับตอนนี้ก็ มีการทำร่องน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ตอนนี้กำลังเริ่มเกลี่ยดินนะครับเพิ่มขนาดความสูงของคันดินนะครับทุกท่านเห็นไหมครับ เพื่อที่จะทำให้มันไปบรรจบกับจุดตัวที่เขาทำไว้ที่จะอยู่ข้างหน้านะครับซึ่งระดับ ความสูงของคันดินนะครับมัน ยังไม่ได้ระดับนะครับตอนนี้ทางผู้รับเหมาเองก็กำลัง เพิ่มคันดินให้สูงขึ้นนะครับเพื่อให้ได้ระดับเท่ากันนะครับเห็นไหมครับ ตรงจุดข้างหน้าหลังจากนี้นะครับจะต้องเพิ่มระดับ ความสูงของคันดินขึ้นอีกนะครับเพราะว่าระดับ ของชั้นดินมันไม่เท่ากันนะครับเนี่ยครับถ้า ผ่านไปตรงจุดข้างหน้าตรงนี้นะครับก็จะสังเกตเห็นว่า คันดินมันจะต่างกันเลยครับทุกท่านเนี่ยครับ ก็ตอนนี้นะครับทางผู้รับเหมาเองก็กำลังทยอยเพิ่มคันดินให้สูงนะครับ พอเพิ่มคันดินให้เสร็จผมเข้าใจว่าเขาน่าจะรอนำหินหินกรวดนะครับที่เป็นขนาดเล็กๆนะครับมาใส่รอบเดียวนะครับเนี่ยครับตรงบริเวณที่ผมพูดถึงนะครับเห็นไหมครับ จะสังเกตเห็นว่าคันบริเวณนี้มันจะสูงกว่าระดับที่เราผ่านมาเมื่อกี้นะครับซึ่ง ตอนนี้เองผู้รับเหมาเองก็กำลังทยอยเพิ่มขนาดความสูงของคันดินนะครับให้มันมาเท่ากันก่อนนะครับ ส่วนร่องน้ำตรงช่วงบริเวณนี้นะครับยาวไปจนถึงนู่นเลยครับ สถานีกุดจิกนะครับก็จะทำเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ ตัวพวก รีเทนเนอร์หรือว่าคันกั้นดินก็ตอนนี้ก็ช่วงบริเวณนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผมว่าตรงจุดบริเวณพวกนี้ตอนนี้ก็คือเหลือแค่ขั้นตอน การเติมคันดินให้ได้ระดับเท่ากันนะครับแล้วหลังจากนั้นผมว่าเขาก็น่าจะนำ ชั้นหินชั้นที่สามนะครับมาใส่พร้อมๆกันเป็นระยะทางยาวๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าตรงช่วงบริเวณพวกนี้ก็คือระดับคันดินนะมันได้ระดับกันหมดแล้วนะครับ เหลือแค่การนำหินชั้นที่สามมาใส่เท่านั้นเองนะครับ แต่ก็อย่างที่ผมพูดนะครับเขารอทำจุดที่มันต่ำๆเมื่อกี้นะครับที่เรามองเห็นนะครับที่กำลังเพิ่มขนาดคันดินอยู่นะครับให้เสร็จนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็รอเทหินชั้นที่สามแบบ ยาวเลยครับแล้วหลังจากนั้นก็นำรถมาบดอัดให้แข็งแรงนะครับเนี่ยครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าขั้นตอนข้างล่างนะครับไม่ว่าจะเป็นร่องน้ำหรือคันกั้นดินก็สังเกตเห็นว่าเขาทำไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ คันดินบริเวณข้างหน้าที่กำลังจะเดินทางเข้าที่ตัวสถานีกุดจิกนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีแบ็คโฮนะครับมาเคลียร์แล้วครับทุกท่านน่าจะมีการทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วครับหลังจากนี้อีกไม่นานนะครับทุกท่านเห็นไหมฮะ ผมเข้าใจว่าเขาน่าจะเริ่มมีการเทหินชั้นที่สามแล้วล่ะคอยดูนะครับ ส่วนที่ทำเป็นร่องๆอยู่ตรงนี้นะครับเขากำลังทำทางลอดนะครับให้คนเดินลอดใต้ตัว เส้นทางรถไฟความเร็วสูงข้างล่างนะครับเพื่อมาขึ้นรถไฟตรงบริเวณที่เรากำลังขี่อยู่ตรงนี้แหละครับ แล้วก็ ในอนาคตก็เห็นไหมครับสถานีกุดจิกก็ถูกย้ายไปสร้างอยู่ข้างๆฝั่งขวามือนะครับ ตอนนี้นะครับตรงบริเวณนี้ก็เริ่มมีการเคลียร์หน้าดินออกแล้วนะครับแล้วหลังจากนี้ในอนาคตก็น่าจะมา ทำคันดินนะครับเพื่อให้มันบรรจบกับจุดนี้ครับผมที่กำลังดำเนินการอยู่นะครับ ส่วนตรงบริเวณนี้นะครับน่าจะใส่ชั้นหินจนได้ระดับแล้วนะครับเขาถึงทำเป็นร่องไว้อย่างนี้นะครับเพื่อจะ ทำไม่ให้ คันหินนะครับที่นำมาใส่เรียบร้อยแล้วมันทรุดลงนะครับเดี๋ยวเขาจะทำรีเทนเนอร์เพื่อปิดไว้นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับตัวอย่างก็จะประมาณนี้เลยครับทุกท่านอันนี้ก็คือขั้นตอนที่ยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวขั้นตอนที่มันเกือบจะเสร็จแล้วมันจะอยู่ข้างหน้าหลังจากนี้ครับทุกท่านเดี๋ยวผมจะบอกทุกท่านนะครับมันจะเป็นเหลี่ยมๆเนี่ยครับตามนี้เลยทุกท่านเนี่ยครับถ้าอย่างนี้ก็คือเกือบเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วครับทุกท่าน ถ้ามาถึงขั้นตอนนี้หลังจากนี้ก็คือ เหลือแค่ขั้นตอนการทำ รั้วสีเขียวแล้วครับเนี่ยครับถ้ามาถึงขั้นนี้ก็คือเหมือนเกือบจะเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ก็ถือว่าขั้นตอนของการทำคันดินแล้วก็ใส่ ชั้นหินเนี่ยก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับถ้ามันเป็นเหลี่ยมแบบนี้นะครับทุกท่านเนี่ยครับ ซึ่งตอนนี้นะครับทางผู้รับเหมาเองก็ กำลังดำเนินการอยู่ครับทุกท่านเนี่ยครับกำลังทยอยทำรีเทนเนอร์ใส่ไปเรื่อยๆนะครับจุดไหนที่ยังใส่ชั้นหิน ไม่ครบทุกชั้นก็กำลัง ทยอยใส่มาอยู่นะครับเพื่อให้ได้ระดับเท่ากันนะครับทุกท่านเนี่ยครับก็จะ มีความคืบหน้าประมาณนี้นะครับช่วงที่จะเดินทางออกจากสถานีกุดจิกมานะครับ ก็จะคืบหน้ายาวๆครับทุกท่าน ผมว่าตรงจุดนี้นะครับ สัญญาตัว สามขีดสี่ เนี่ย น่าจะประมาณสักปีหกแปดเนี่ยผมว่าเกือบน่าจะเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะผมว่าต้องคอยดูนะครับบางทีสัญญานี้อาจจะ เสร็จตามเป้าสัญญาที่เขาวางไว้นะครับรู้สึกว่า ตัวสัญญาที่ สามขีดสี่ เนี่ยครับเขาก็จะกำหนดเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ผมว่าก็อาจจะเสร็จทันนะครับต้องรอดูนะครับเพราะว่ามีแนวโน้มเหมือนจะเสร็จทันด้วยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับพอมาถึงตรงจุดนี้ตอนนี้ก็เริ่ม ทยอยเพิ่มขนาดความสูงขึ้นมาแล้วครับแล้วก็ใส่ชั้นหินแล้วครับเห็นไหมครับจากที่แต่ก่อนก็คือ มีแค่ชั้นดินนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ตรงจุดนี้ก็เริ่มเพิ่มระดับ ดินขึ้นมาแล้วครับเห็นไหมครับเพิ่มระดับคันดินขึ้นมาแล้วก็ในอนาคตนะครับจุดนี้ก็พอเพิ่มระดับคันดินได้ระดับแล้วก็จะทยอยเพิ่มชั้นหินขึ้นมานะครับ เพื่อให้มันได้ระดับเท่ากันนะครับเห็นไหมครับจะสังเกตเห็นว่ามีการทำรั้วสีเขียวล้อม ทั้งสองด้านแล้วครับทุกท่าน พอมาถึงจุดนี้ก็ใกล้จะถึงจุดสิ้นสุดสัญญาของ สามขีดสี่ ใน part แรกแล้วนะครับทุกท่านและหลังจากนี้นะครับเราก็จะเชื่อมต่อ กับตัวสัญญาที่ สองขีดหนึ่ง นะครับซึ่งทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งจะอยู่ข้างหน้านะครับเห็นไหมครับตรงที่เป็น ตัวขาวแดงนะครับที่เป็นจุดกั้นที่เขาทำไว้นะครับที่เป็นขาวสีขาวสีแดงนะครับตรงนั้นก็จะเป็นตัวสัญญาที่ สองขีดหนึ่ง แล้วครับทุกท่าน โอเคนะครับหลังจากนี้เราจะพาทุกท่านเดินทางมาดูสัญญาที่ สองขีดหนึ่ง นะครับซึ่งทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ สองขีดหนึ่ง เนี่ยครับจะเริ่มต้นจากกุดจิกนะครับแล้วก็จะยาวไปจนถึง โคกสะอาดเลยครับแล้วก็จะเลยโคกสะอาดไปอีกนิดนึงนะครับเดินทางไปถึง สีคิ้วนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ถึงหรอกครับจะอยู่กึ่งกลางนะครับระหว่างสีคิ้วกับโคกสะอาดพอดีเป๊ะนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมเขาถึงต้องตัดสัญญาเป็นแบบอยู่กลางๆนะครับทำไมไม่ให้เป็นมันไป สุดที่ตรงสถานีไปเลยนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเขาอาจจะมีเทคนิคอะไรบางอย่างเขาละมั้งครับ เนี่ยครับพอมาถึงจุดนี้เส้นทางก็จะยกระดับขึ้นแล้วนะครับหลังจากนี้ก็จะยกระดับขึ้น ไปข้ามตัวเมืองสูงเนินพอดีครับทุกท่านเห็นไหมครับ ถ้าทุกท่านนะครับเดาไม่ออกว่า ชุดโครงสร้างที่เสร็จแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะเป็นแบบไหนนะครับเนี่ยครับสามารถดูได้ครับทุกท่านอันนี้เป็นชุดโครงสร้างที่ เสร็จเรียบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับซึ่งตัวนี้นะครับดำเนินการโดยบริษัท Civil Engineering นะครับซึ่ง เสร็จเรียบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับทุกท่าน แล้วหลังจากนี้ก็ รอแค่ นำรางนะครับ แล้วก็ระบบไฟฟ้ามาใส่นะครับ ก็จะพร้อมวิ่งรถไฟความเร็วสูงได้เลยนะครับ แต่ว่า แค่ว่าตอนนี้นะครับ ความคืบหน้าของเราก็ประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับ น่าจะ สามสิบเจ็ด สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละครับ รวมทั้ง โครงการนะครับ ก็น่าจะรอให้เสร็จได้หลายสัญญาก่อนนะครับ ถึงจะสามารถ นำผู้รับเหมามาติดตั้งรางแล้วก็ ระบบไฟฟ้าได้นะครับ ผมว่านู่นแหละครับ น่าจะประมาณปี เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง นู่นแหละครับ ถึงจะสามารถทำได้นะครับ หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ต้องรอดูอีกครั้งหนึ่งนะ เนี่ยครับ หลังจากนี้ก็จะเริ่มเดินทางเข้าสู่ตัว สถานีสูงเนินแล้วครับ ซึ่งจะอยู่ข้างหน้าหลังจากนี้นะครับทุกท่าน เนี่ยครับ ตัวสถานีสูงเนินเนี่ยเขาก็จะสร้างโครงสร้างนะครับ ยก ข้ามเลยครับ ก็จะทำให้ประชาชนสัญจรไปมาได้สะดวกนะครับ ไม่ได้ มีปัญหาเรื่องการปิดกั้นของเส้นทางจราจรนะครับ เนี่ยครับ ก็ลอดใต้สะพานได้เลยชิวๆแบบนี้เลยครับทุกท่าน เนี่ยครับ เราก็เดินทางเข้าที่ตัวสถานีสูงเนินแล้วครับทุกท่าน ก็ถ้าใครนะครับ เดินทางโดยรถไฟก็สามารถมาเที่ยวได้นะครับ สูงเนินนะครับ ก็จะมี สถานที่ท่องเที่ยวอยู่เหมือนกันนะครับ รู้สึกจะมีเขาเรียกว่าน้ำ น้ำไหลอยู่ใกล้ๆตรงนั้นเป็นคลองอะไรไม่รู้นะครับ หรือว่าอาจจะมีที่เที่ยวอย่างอื่นอีกก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมกำลังหาข้อมูลอยู่ครับ ปกติผมก็มีแต่ มานั่งรถไฟผ่านเฉยๆนะครับ ไม่ค่อยได้แวะเท่าไหร่นะครับ จุดแวะก็จะไปแวะตรงปากช่องหรือไม่ก็ แวะแถวๆอยุธยาสระบุรีอะไรไปอย่างงู้นไปนะครับ เลยทำให้จุดพวกนี้ผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับ หลังจากนี้นะครับ เส้นทางก็จะยกระดับอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะค่อยๆทยอยลดระดับลงนะครับ เปลี่ยนเป็นระดับดิน วิ่งเข้าที่ตัวสถานีโคกสะอาดหลังจากนี้นะครับ ก็คือเขาก็แค่ทำยกระดับเพื่อที่จะให้ยกข้ามตัวเมืองสูงเนินไปเฉยๆนะครับ เพื่อที่จะให้ประชาชน ทั้งสองฝั่งนะครับ สัญจรไปมาได้สะดวกนะครับทุกท่านเนี่ยครับ และหลังจากนี้นะครับ เส้นทางก็จะค่อยๆทยอยลดระดับลงนะครับ เปลี่ยนเป็นระดับดิน หลังจากนี้อีกไม่ไกลนะครับ ประมาณสักหนึ่งกิโลเมตรโดยประมาณนะครับทุกท่าน บรรยากาศการถ่ายทำช่วงเดือนตุลาก็จะอย่างนี้ครับทุกท่านเห็นไหมฮะมันก็ จะมีลักษณะที่ว่าเขียวๆหน่อยนิดนึงนะครับเห็นไหมฮะ ก็จะทำให้การถ่ายทำก็ยากลำบากพอสมควรนะครับเห็นไหมครับเราต้องระวังต้นกฐินอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่า ต้นกฐินมันก็จะชนเราเราได้อยู่ตลอดเวลาครับทุกท่าน ถ้ามาถ่ายช่วงหน้าแล้งก็คือมันจะถ่ายได้สะดวกกว่านะครับเพราะว่าต้นไม้พวกนี้มันก็จะ ไม่ได้เจริญงอกงามขนาดนี้นะครับทุกท่านมันจะแห้งแล้งกว่านี้นะแต่ว่าพอเป็นหน้าฝนปุ๊บนี่ เปลี่ยนเลยฮะ การถ่ายก็ยากลำบากนะครับเชอะแฉะด้วยนะครับทุกท่าน หลังจากนี้นะครับเส้นทางก็จะเป็นระดับดินยาวเลยครับไปจนถึงจุดสิ้นสุดสัญญาของ สองขีดหนึ่ง เลยครับทุกท่าน ก็จะเปลี่ยนเป็นยกระดับอีกทีก็คือนู่นแหละครับเชื่อมต่อกับตัวสัญญาที่ สามขีดสี่ ช่วงที่สองนะครับ แล้วก็ช่วงนั้นก็จะเป็นระดับดินชั่วคราวนะครับแล้วค่อยทยอยเปลี่ยนเป็นยกระดับนะครับทุกท่าน แต่ว่าของ สองขีดหนึ่ง เราหลังจากนี้ก็จะเป็นระดับดินยาวไปจนถึงจุดสิ้นสุดสัญญาเลยครับ ซึ่งบริเวณข้างหน้าที่เราจะผ่านหลังจากนี้นะครับก็จะเป็นศูนย์ซ่อมบำรุงย่อยโคกสะอาดด้วยนะครับทุกท่าน ซึ่งก็จะอยู่ตรงข้ามกับตัวสถานีโคกสะอาดนะครับแต่ว่ารอบนี้ก็คือ รถไฟเที่ยวนี้มันไม่ได้จอดที่ตัวสถานีโคกสะอาดนะครับเพราะมันเป็นรถเร็วนะครับเขาก็จะจอดเฉพาะ ตัวสถานีใหญ่ๆเท่านั้นนะครับทุกท่านก็คืออ่ะอย่างเช่น โคราชนะครับสูงเนินแล้วก็ สีคิ้วไปอย่างนี้เลยครับผมแล้วก็ หลังจากนั้นก็ยาวไปจนถึงนู่นเลยครับจันทึกเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ ทุกท่านเห็นอาคารสีขาวไหมครับตรงสีขาวตั้งๆอยู่ตรงนั้นสูงๆเนี่ยอันนั้นเป็น อาคารที่พักพนักงานนะครับศูนย์ซ่อมบำรุงย่อยโคกสะอาดนะครับส่วนศูนย์ซ่อมบำรุงย่อยโคกสะอาดเนี่ย ก็จะเป็นอาคารที่วางในแนวตามยาวนะครับที่เป็นเตี้ยๆเป็นทรงยาวตรงนั้นนะครับ อันนั้นก็จะเป็นศูนย์ซ่อมบำรุงย่อยโคกสะอาดนะครับเนี่ยครับก็จะ อยู่ตรงเนี้ยครับผมศูนย์ซ่อมบำรุงย่อยโคกสะอาดนะเอาไว้ ตั้งไว้เวลารถไฟความเร็วสูงมีปัญหานะครับก็จะได้ เลี้ยวเข้าซ่อมแซมบริเวณตรงนี้ก่อนนะครับชั่วคราวนะครับ ส่วนซุ้มซ่อมบำรุงใหญ่ก็จะอยู่ที่เชียงรากน้อยนะครับท่านเนี่ยครับ ก็ประมาณนี้นะครับซึ่งตัวสถานีโคกสะอาดก็จะอยู่ตรงข้ามหลังจากนี้นะครับ โดยสัญญาที่สองขีดหนึ่งเนี่ยมันก็จะยังไม่ได้สิ้นสุดอยู่ตรงนี้พอดีเลยทุกท่านมันจะ ไปจากนี้อีกประมาณสักสองกิโลโดยประมาณนะครับถึงจะสิ้นสุดเนาะก็จะเลยสถานีโคกสะอาดไปนะครับทุกท่าน เนี่ยครับก็ถือว่านั่งรถไฟชมวิวนะครับอันนี้จริงๆที่เราถ่ายเนี่ยเป็นช่วงเวลาเกือบๆบ่ายโมงเลยนะครับทุกท่านแต่ว่ามันมีฟ้าครึ้มนะครับเลยทำให้บรรยากาศมันอึมครึมอย่างนี้นะครับไม่ใช่ช่วงเช้านะครับอันนี้คือช่วง เที่ยงเลยนะครับเลยเที่ยงมาแล้วนะทุกท่านเนี่ยครับบ่ายโมงกว่าแล้วครับตรงนี้ เนี่ยครับก็จะมีสภาพแบบนี้เลยครับทุกท่าน โอเคนะครับหลังจากนี้ผมจะพาทุกท่านเดินทางไปเรื่อยๆนะครับก็จะ ถึงจุดสิ้นสุดสัญญาที่จะอยู่ข้างหน้าหลังจากนี้นะครับก็จะห่างจากตรงนี้อีกประมาณกิโลนึงโดยประมาณนะครับ พอไปถึงจุดสิ้นสุดสัญญานะครับท่านก็จะสังเกตเห็นตัว สัญญาที่สามขีดสี่นะครับก็จะเชื่อมต่อกับตัวสัญญาที่สองขีดหนึ่งตรงนี้พอดีเป๊ะเลยครับทุกท่าน ซึ่งตอนนี้สัญญาที่สามขีดสี่ช่วงที่สองก็กำลังทยอยเพิ่มระดับดินกันอยู่นะฮะ เพื่อที่จะให้ได้ระดับนะครับเพื่อที่จะดำเนินการเชื่อมต่อกับ ตัวเส้นทางยกระดับซึ่งจะอยู่ข้างหน้าเหมือนกันหลังจากนี้นะครับ โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมคลิปผมมาตลอดนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ด้วยนะครับทุกท่านนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับผมนะฮะสำหรับวันนี้นะครับทางแอดเองก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับลากันไปด้วยภาพบรรยากาศของเส้นทาง จุดสิ้นสุดสัญญาของสองขีดหนึ่งไปเลยครับทุกคนนะซึ่งจะอยู่ข้างหน้าหลังจากนี้อีกไม่ไกลนะครับก็จะเป็น ตรง barrier ขาวแดงนะครับที่เขากั้นไว้นะฮะทุกท่านนะจุดสิ้นสุดสัญญาก็จะอยู่ตรงนั้นพอดีครับทุกท่านโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเนี่ยครับจุดสิ้นสุดสัญญานะครับอยู่ตรงนี้แหละครับ